สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง B-MED Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับ 5 น้ำสมุนไพรใส่ใจคลายร้อนมาฝากค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ 1. น้ำว่านหางจระเข้ช่วยบำรุงร่างกายและระบบขับถ่ายดีท้องไม่ผูกค่ะ 2. น้ำมะตูมช่วยลดไขมันในเส้นเลือดและช่วยบำรุงสายตาค่ะ 3. น้ำกระเจี๊ยบช่วยลดไขมันในเส้นเลือดและลดความดันโลหิตค่ะ 4. น้ำมะเฟืองช่วยให้ชุ่มคอ ขับพิษและขับเสมหะค่ะ 5. น้ำใบบัวบก ช่วยในเรื่องแก้เจ็บคอ กระหายน้ำ แก้ช้ำใน และช่วยลดความดันโลหิตค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง B-MED ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
สมใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทางจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน